ถ้าแนะนำเลยอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ เอ สองร้อย นะคะ เป็นกล้องหน้าที่รองรับกล้องหลังในราคาที่แบบงบประหยัดด้วย
ตัวเนี้ยเชื่อมต่อ สี่จี ได้นะครับทำให้เราสามารถที่จะแบบดูเราได้ตลอดเลยว่ารถเราอยู่ที่ไหน จริงๆด้านหน้าเนี่ยมีเรื่องของราคาพิเศษด้วย มีของแถมด้วย
ใช่ค่ะมีของแถมด้วย
ของแถมมีอะไรบ้าง สำหรับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนมาอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า กันนะครับแล้วนอกเหนือจากรถใหม่ๆนะครับรถที่เขาเปิดตัวกันไปแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าฝั่งนี้นะครับเป็นโซนของ accessory นะครับแล้วต้องบอกเลยว่ามี accessory มีซุปเปอร์คาร์แล้วก็มีของแต่งมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะข้างหลังของเรานี้นะครับข้างหลังของเราเนี่ยเป็นกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์นะครับเป็นกล้องตัวที่เราใช้กันด้วยนะครับบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆเพียบเลยนะครับรวมถึงกล้องรุ่นใหม่ๆก็มีมาหลากหลายตัวเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะกันดีกว่านะครับว่ากล้อง เจ็ดสิบ ไมล์เขาเนี่ยเขามีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวไปข้างในกันดีกว่าไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ อันนี้น้องเฟิร์นนะคะเออดูแล
ครับ
เจ็ดสิบ ไมล์ค่ะ
อ่าน้องเฟิร์นนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เรามาเห็นบูธใหญ่โตมากมายนะครับเรามีกล้องตัวไหนที่แนะนำบ้างครับ
ถ้าแนะนำเลยอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ เอ สองร้อย นะคะ เป็นกล้องหน้าที่รองรับกล้องหลังในราคาที่แบบงบประหยัดด้วยเป็นรุ่นที่เพิ่งมาแต่ขายดีมากเลยค่ะรุ่นนี้
อืม ครับ เฮ้ยอันเนี้ยผมแอบเห็นโฆษณาเนี่ยออกไปเยอะมากแล้วก็เห็นคนมาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อกันเยอะมากๆเลยตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
รุ่นนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ สองพัน ต้นๆเท่านั้นค่ะเป็นกล้องหน้าที่บวกกล้องหลังเลยนะ
อืมสองพันต้น
ครบเซตแบบนี้แค่
ครับ
สองพัน เท่านั้นค่ะ เริ่มต้น
โอ้ถูกมากนะครับแล้วนอกเหนือจากตัวนี้ที่เป็นไฮไลท์ของครั้งนี้เพราะว่าราคานี่ถูกมากๆมีตัวไหนที่น่าสนใจครับ
ใช่ จะมีเป็นรุ่น เอ ห้าร้อยเอ็ด ค่ะที่แบบขายมานานมาก
ครับ
แต่เป็นรุ่นที่ขายดีตลอดกาลเลยสำหรับรุ่นนี้
อ่าเห็นบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีด้วย
น้อง ใช่ค่ะ รุ่นนี้จะคล้ายรุ่นเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะถ้าดูก็คือดูไม่ออก
ครับ เออ
<laughs> ขนาดหน้าจออย่างเงี้ยเหมือนกันเป๊ะเลย
มีความแตกต่างอะไรกันบ้างครับ
จะเรื่องของฟังก์ชันค่ะถ้าเป็นอย่างความคมชัดเนี่ยรุ่นนั้นเนี่ยจะเริ่มต้นเนาะอยู่ที่
ครับ
Full HD ถ้าเป็นรุ่นเนี้ยเขาอยู่ที่
อ่า
สองจุดเจ็ดเค ก็คือค่อนข้างสูงใช่ไหมอืม
อ๋ออ่าก็คือความคมชัดมากกว่านะครับรูปแบบหน้าตาของเขาจริงๆ
ใช่ เหมือนกันเลย
detail รายละเอียดต่างๆเนี่ยคือก็จะมีแบบมีความสวยงามมากกว่ามีลูกเล่นเรื่องสีมากกว่าแต่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย
เหมือนมาก <laughs> ตอนนี้เริ่มต้น
นะครับตัวนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
สองพัน เหมือนกันค่ะ สองพัน
อ๋อ
ต้นๆ เพิ่มอีกแค่ สองสามร้อย คือได้ตัวนี้เลย
เนาะ
<laughs> ตัวท็อป
แล้วก็ได้เป็น สองจุดเจ็ดเค
ใช่ แล้วก็มี
นะครับ
จี พี เอส ในตัวด้วย ถ้าเป็นรุ่นนั้นเนี่ยจะไม่มี จี พี เอสแล้วก็ไม่มีระบบแจ้งเตือนถ้าเป็นรุ่นนี้มี
ครับ อื
จี พีเอส
ม
พร้อมค่ะ แล้วก็มีระบบแจ้งเตือนในตัวด้วย
อ่า ว่าแล้วทำไมถึงขายดีเพราะว่าเพิ่มอีกไม่เท่าไหร่เองก็ได้เป็นตัวนี้แล้วนะครับนี่แล้วนอกเหนือจากตัวนี้มีตัวไหนครับ
ใช่ ใช่ อีกตัวนึงก็คือเป็นรุ่น เอ แปดหนึ่งศูนย์ เลยค่ะ จะเป็นรุ่นท็อปเพราะว่าน้องจะเป็นระบบ โฟร์ เค ด้วย แล้วก็เพิ่ม
อืม
เอช ดี อาร์ ก็คือสีสดขึ้น
อ๋อ
ที่สำคัญนะคะเขาสามารถซื้อซิมแบบ สี่จี ใส่ได้
ครับ
ดูแบบเรียลไทม์ระยะไกลได้ด้วย อันนี้คือข้อดีเลยบางคนรักรถมาก
อ่า เพราะว่าอันนี้ เราใช้ด้วย นะครับคือภาพเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นแสงมากแสงน้อยนะครับ
ใช่ อืม
คือภาพมันออกมาสวยเลยนะครับ
ใช่
เห็นภาพคมชัดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็อย่างที่น้องบอกว่าตัวเนี้ยเชื่อมต่อ สี่จี ได้นะครับทำให้เราสามารถที่จะแบบดูเราได้ตลอดเลยว่ารถเราอยู่ที่ไหน แล้วก็จะมีเป็นตัวบอกตำแหน่งรถด้วย
ใช่
ว่ารถเราวิ่งไปถึงตรงไหนแล้วอะไรยังไง เฮ้ยอันนี้คือเด็ด
แล้วก็ ดีมากแล้วเขามีแจ้งเตือนด้วยอย่างเช่นเราจอดรถไว้เนาะที่ข้างนอกอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่ปลอดภัยเขาจะมีแบบใครมาใกล้รถปุ๊บส่งแจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์มือถือเราเลย
ครับ อืม ใช่เออคือบางตัวจะต้องมีแบบว่าเหมือนรถถูกชน
อันนี้ก็ข้อดี อืม
หรือว่าแบบโดนทุบอะไรอย่างงี้ ถึงจะแจ้งเตือน แต่อันเนี้ยแค่มีบุคคลที่แบบน่าสงสัยนะครับ
มาใกล้
ก็จะบันทึกแล้วก็แจ้งเตือนมาที่เราด้วยเออ
ใช่
อันนี้ก็เจ๋ง
ก็คือวิ่งมาเลยทัน <laughs>
เออ ตะกี้เห็นมีอีกหนึ่งตัว ตัวที่เราจะคุยกันตัวนั้นเป็นตัวอะไรอะ
อ๋อ เอ แปดร้อย ค่ะคล้ายๆรุ่นนี้เลย
เอแปดร้อย
แต่ว่าจะไม่มีแบบ
อ๋อ
สี่จี
ครับ
อืม
อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัว
รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นท็อปเหมือนกัน
อืม
แต่ความคมชัดเท่ากันเลยอยู่ที่ โฟร์ เค
ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัว
เป็นกล้องหน้ารองรับกล้องหลัง
ที่น่าสนใจ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวที่เราเพิ่งติดไป ตัวนี้
อันนี้คือต้องบอกว่าที่สุดของที่สุด
ครับ
เพราะว่าเป็นกล้องหน้าที่เป็นกล้องหลังแล้วก็ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าลูกเล่นเขาเยอะมาก เขาสามารถสัมผัสหน้าจอได้
อ่า
แล้วก็ติดนอกรถได้ ก็คือกันฝุ่น กันน้ำ กันมรสุมต่างๆได้สงกรานต์นี่ต้องมีนะ
อ่า ใช่
<laughs> นี่เลยค่ะ ความคมชัด อันนี้ก็คือจะเป็นแบบ สามเค ด้วย ก็คือคมชัดมาก ภาพก็คือชัดแบบนี้เลย
แล้วผมชอบตัวภาพที่อยู่ในหน้าจอมาก คือหน้าจอเขาชัดมากๆอ่ะนะครับ แล้วก็ผมได้เล่นด้วย
ใช่
มีฟังก์ชันในเรื่องของการสั่งงานด้วยเสียง
อืม ใช่
อ่า สามารถแบบสั่งเป็นสวิตช์กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ นี่ แล้วก็สั่งแบบ capture ได้ด้วย อันนี้คือเจ๋งมาก
ใช่ แล้วก็แบบชอบเลยก็คือกันน้ำกันฝนได้เป็นรุ่นแรกที่แบบติดนอกรถได้
ใช่ เนาะ อันนี้คือแบบว่าน่าสนใจมาก
ใช่
นี่นะครับ เขามีเฉพาะตัวกล้องหน้าเปล่าๆด้วยนะครับอันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
ใช่ เป็นรุ่น เอ็ม สามร้อย ค่ะ เป็นกล้องหน้าอย่างเดียว แล้วก็มีสามสีให้เลือกด้วย
อืม เฮ้ย แต่สีสันเขาสวยงามมาก
สวย
นะครับ อันนี้มีข้อดีอะไรบ้าง
ข้อดีเขาก็คือราคาเขาอยู่ที่พันนิดๆก็คือไม่ถึง สองพัน เนาะ แล้วก็เขาเนี่ยเอ่อค่อนข้างมุมมองภาพค่อนข้างกว้างด้วย แล้วก็ความคมชัดเนี่ยเกิน
ครับ
Full เอช ดี ก็คือเกิน
อืม
Full เอช ดี แต่ราคาแค่พันนิดๆเท่านั้น ก็คุ้มมากใช่
ถูกมาก นะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัว อันนี้เป็นกล้องหน้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้มีข้อดีอะไรบ้าง
กล้องหน้ารุ่นนี้ก็คือบอกเลยว่าค่อนข้างคมชัดค่ะลูกค้าหา แล้วก็ที่สำคัญเนาะ ตัวนี้เขามุมมองภาพกว้างที่สุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา
อืม
และลูกเล่นของเขาเนี่ยคือเขาสามารถตรวจจับความเร็วรถเราคันข้างๆคันอื่นได้ แล้วก็เหมือนเป็นเกมรถแข่งอะ เวลาดูด้านหลังแล้วมันดูสวยนะคะ
อ๋อ เออ
แล้วก็มี จี พี เอส ในตัวด้วยมีแจ้งเตือนต่างๆด้วย
ครับ
เหมือนรุ่นท็อปเลย แต่เป็นกล้องหน้าอย่างเดียว
อ่า นี่ อันนี้เป็น เอ็ม ห้าร้อย
ใช่ค่ะ เอ็ม ห้าร้อย
นะครับ ที่เนี่ยนอกเหนือจากที่มีตัวกล้องแล้วก็ยังมีอุปกรณ์อื่นๆนะครับ อย่าง อ่า มีอุปกรณ์เติมลม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ มีอุปกรณ์เติมลม
ที่เติมลม
มีฝั่งนี้เป็นที่ชาร์จแบตนะครับ
อ่ะ ใช่
นี่นะ แล้วเติมลมตัวเล็กอันจิ๋วก็มี
ใช่ค่ะ
นะครับ สำหรับใครที่บอกว่ามีกล้องแล้วต้องการที่จะเชื่อมต่อ สี่จี ก็จะใช้เป็นตัวชุดนี้ใส่ซิมได้นี่ครับ และการติดตั้งกล้องหน้ารถจะไม่เป็นเรื่องยุ่งยากอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขามีเป็นปลั๊ก โอ พี ดี ทู มาด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวอนาคตจะเปิดตัวแล้วนะครับ ของ เจ็ดสิบ ไมล์ เห็นไหม นี่นะครับแล้วก็สายมีทั้งที่เป็น Type C นะครับแล้วก็จะมีสายที่เป็นแบบไมโครนะครับนี่แล้วก็ติดตั้งกับ โอ บี ดี ทู ในรถได้เลยนะครับซึ่งเราไม่ต้องตัดต่อสายไฟหรือว่าไม่ต้องไปจ้ำตามจุดต่างๆแล้วนะครับอันนี้ก็ทำให้สะดวกสบายง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญเลยราคาแสนถูกภายในงานนะครับเหลือ แปดร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับจากราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็ง่ายมากขึ้นสะดวกมากขึ้นครับนะครับแล้วก็ในบูธเนี่ยเขาจะมีเป็นตัวอย่างของตัวกล้อง
ใช่ค่ะความคมชัด
นะครับที่ติดรถภาพของจริงอยู่ด้านหลังให้เห็นด้วยจริงๆด้านหน้าเนี่ยมีเรื่องของราคาพิเศษด้วยมีของแถมด้วย
ใช่ค่ะมีของแถมด้วย
ของแถมมีอะไรบ้าง
ถ้าสั่งซื้อในงานมอเตอร์โชว์นะคะ จะได้ตัวนี้เลย จะเป็นกระบอกน้ำของ เจ็ดสิบ ไมล์ค่ะ น้ำร้อนน้ำเย็นได้หมดเลยเนาะ
อ่า
แล้วก็นี่ค่ะตัวร่ม ตัวร่มของเราคือน่ารักแบบนี้เลย อ่า แล้วก็อันนี้เป็นฟิล์มนะคะนี่เลย
เป็นเป็นกระจกมองข้าง
เป็นกระจกมองข้าง
ตัวนี้ก็ช่วยให้แบบว่าเหมือนไม่มีไอน้ำเกาะที่ตัวกระจก
ใช่ค่ะ ก็คือได้ไปเลยสามอย่างก็คือคุ้มมากสำหรับในงานนี้นะคะ
เดี๋ยวไปดูราคาพิเศษข้างหน้าดีกว่ามีตัวไหนเป็นราคาพิเศษยังไงบ้างครับ
อ่ะ ถ้าอย่างตัว เอ ห้าร้อย เอส นะคะ ปกติก็คือราคาเริ่มต้นที่
ครับ
สี่พันเก้าร้อย แต่ว่าลดครึ่งต่อครึ่งเลย เหลือ สองพันแปดร้อย เท่านั้น ก็คือคุ้มมาก แล้วก็จะเป็นตัว เอ สอง เอส ที่ขายดีมาใหม่ด้วย
ครับ
จากราคาปกติ สามพันเก้าร้อย เหลือแค่ สองพัน เท่านั้นเริ่มต้นค่ะ
อ่า
แล้วก็ เอ แปดหนึ่งศูนย์ ปกติราคาก็คือเกือบหมื่นเลย เก้าพัน วันนี้เหลือแค่ ห้าพันหกร้อย บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมาเลยนะคะ จากปกติราคานะคะ เก้าพัน เลย วันนี้โปรโมชั่นเหลือแค่ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็น้อง เอ็ม สามร้อย น้องกล้องหน้าอย่างเดียว ปกติ สองพันหกร้อย วันนี้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นค่ะ แล้วก็รุ่นนี้เลยน้องมินิมอลมินิใจนะคะ เหมือนโพลารอยด์เนาะ ราคาปกตินะคะ เริ่มต้น สามพันหกร้อย วันนี้เหลือ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
นี่บอกเลยว่ามาในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับคุ้มแน่นอนนะครับกับ เจ็ดสิบ ไมล์นะครับใครอยากได้ก็อย่าลืมครับเข้ามาที่ฮอสี่นะครับเข้ามาดูได้เลยนะครับผ่านประตูเข้ามาถึงปุ๊บก็จะเจอกับบูธของ เจ็ดสิบ ไมล์ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าจะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าที่ Facebook ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
มี Facebook ชื่ออะไรครับ
เจ็ดสิบ ไมล์ไทยแลนด์ค่ะ
นะครับช่องทางอื่นมีอะไรบ้างครับ
เอ่อ ไอ จี ก็มีแล้วก็มี TikTok ด้วยนะคะ Shopee Lazada มีหมดเลยค่ะ
อ่า
ช่องเดียวกันเลย เจ็ดสิบ ไมล์ไทยแลนด์
นะครับใครที่ซื้อของผ่าน Shopee Lazada เนี่ยก็สามารถเข้ามารับของที่นี่ได้
ใช่ค่ะ
นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ